3 2 1
โอเค
วันนี้มาเยี่ยมทีม
ขอบคุณครับ
อบต.ป่าสังนะครับ มาทดสอบฝีเท้าน้องๆนะครับ มาขอคำแนะนำ
<laughs>
จริงๆแล้วก็มีความพยายามดี ถ้าฟิตอีกหน่อย โอกาสที่จะเข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือชิงชนะเลิศเป็นไปได้
มาต่อกันนะครับ ท่านปลัดอนุชิตสุวรรณธาดาเนี่ยเป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับ ซึ่งเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับจังหวัดนะครับ มีรายการที่ท่านประสบความสำเร็จเป็นตัวแทนในระดับตำบลระดับอำเภอ และระดับจังหวัดหลายรายการครับ อดีตนั้นก็รับราชการนะครับมาตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะครับ เป็นหนุ่มใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นปลัดอำเภอที่เตะฟุตบอลนะครับ เล่นกีฬาฟุตบอลเก่งที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 20 อำเภอเลยก็ว่าได้นะครับ มีฝีเท้าจัดจ้านนะครับ เป็นแขกรับเชิญในหลายๆรายการหลายๆทัวร์นาเมนต์นะครับ โดยเฉพาะรายการของทางส่วนราชการนะครับ ท่านลงไปเปลี่ยนเกมแล้วก็เป็นคนที่เป็นความหวังของทีมนะครับ ด้วยวัย 40 กว่าปีนะครับ ยังมีความแข็งแกร่งนะครับ เหมือนกับเด็กหนุ่มอยู่นะครับ สมรรถนะอาจจะเป็นรองหนุ่มๆรุ่นๆสักหน่อยนะครับ ก็เป็นไปตามกาลเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือความตั้งใจนะครับ การดูแลรักษาสุขภาพนะครับ การเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพการกีฬานะครับ ท่านเองก็โดยชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ดื่มสุรานะครับ ไม่ใช่คนที่ดื่มสุรานะครับ ท่านไม่ดื่มสุราเลยนะครับ บุหรี่ก็ไม่สูบนะครับ แล้วก็ใช้กีฬาเป็นกิจกรรมในชีวิตนะครับ เป็นปัจจัยที่ 5 เลยล่ะ หลังจากที่น้องๆทีมตำบลป่าสังของเรานะครับ ได้รวมกันนะครับ ตั้งวงกันยืดเส้นคลายเส้นแล้วก็จะแบ่งการซ้อมนะครับ เริ่มซ้อม เริ่มตั้งจุดแล้วมีการเลี้ยงหลบ เริ่มซ้อมนะครับ สุดท้ายคงจะเป็นการเล่นทีมนะครับ วันนี้ทางนักเตะของเรานี่มาจำนวนไม่มากนะครับ ประมาณ 10 กว่าคน ก็คงจะซ้อมเป็นทีมเล็กนะครับ แต่เวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ก็เป็นหน้าที่เป็นภารกิจที่สำคัญของทุกคนนะครับ ในการที่จะเตรียมความพร้อม ถ้าเราชนะดงแดงเราก็ได้ไปต่อนะครับในวันที่ 13 แต่ถ้าแพ้ก็คงยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ คงเป็นปีหน้านะในนามของตำบลที่เราจะไป พาทีมไปพังงาด นะครับพาทีมไปแข่งขันต่อไป นะครับคงจะต้องมีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาให้ต่อเนื่องนะครับ ครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เวลา 5:30 นะครับ 17:32 น.เราจะซ้อมอยู่ที่นี่ถึงประมาณ 6:30 นะครับช่วงนั้นพระอาทิตย์คงตกดินแสงสว่างก็ไม่มีแล้ว นะครับ น้องๆมีความตั้งใจมากทุกวันนี้ผมจะถ่ายทอดสด ให้ทาง พี่น้องทางกรุงเทพพี่น้องใน Facebook ได้ดูกันได้ชมกันนะครับ วันนี้พี่พมรนะครับหรือนันทพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของเราแล้วก็เป็นพระเอกประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็ เน้นย้ำให้ผมได้ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ให้ได้ดูอยู่เพราะพี่เขาสนับสนุนทีมเต็มที่นะครับ หลังจากผ่านทัวร์นาเมนต์ในส่วนของศึกจตุรพักษ์พิมานครับแล้วไม่ว่าตำบลป่าสังของเราจะได้แชมป์หรือว่าอยู่ ถึงรอบที่เท่าไหร่ตกรอบหรืออะไรยังไงเนี่ยพี่เขาก็จะสนับสนุนส่งเสริมน้องๆต่อในเรื่องของบอล7คนนะครับ ก็จะเอานักเตะชุดนี้นะครับไปแข่งขันใน เรื่องของฟุตซอลนะครับบอล7คนต่อในรายการของบ้านอ้นนะครับซึ่งค่าสมัครก็ 1,000 บาทพี่พมรเนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์เป็นคนสนับสนุนโดยตรง นะครับ ก็คงจะมีความพร้อมมากขึ้นเพราะว่าซ้อมกันมานานนะครับแต่ในทัวร์นาเมนต์บอล7คนเนี่ย ที่กำลังจะถึงเนี่ย จะเป็น ทัวร์นาเมนต์ที่มีความหลากหลายเพราะว่ามันมีนักเตะ อาชีพมี นักเตะ ที่ฝีเท้าดีมาจากถิ่นต่างๆเพื่อที่จะมาล่ารางวัลนะครับเราก็ถือว่าเราไปหาประสบการณ์ความสามารถเราก็มีอยู่ระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ น้องๆก็ มีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับหลังจากเดิมนั้นทางตำบลป่าสังของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะขาดแกนหลักในการที่จะ สนับสนุนนะครับค่อนข้างที่จะขาดผู้นำในการที่จะผลักดันในเรื่องของกีฬาในภาพรวมตัวแทนตำบลที่ไปแข่งขันในรายการต่างๆของจังหวัดต่อไป นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ ท่าน เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณเปรี้ยวนะที่อยู่ข้างหลังนู้นนะครับแล้วก็มีเลขานุการของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีท่านผู้ใหญ่สมบุญพาเสื้อสีขาวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านดอนแคน นะครับที่ขาดไม่ได้คือท่านที่ถ่ายวิดีโอให้ผมอยู่ณตอนนี้คือท่านปลัดนุชิตสุวรรณธาดานะครับเป็นผู้ช่วยเป็นพี่ชายของผมแล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับน้องๆในวันนี้นะครับปกติท่านก็ไม่ได้มา ง่ายๆอยู่แล้วนะครับก็มีภารกิจมากมาย แล้วก็ท่านก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการจัดการแข่งขันไทยคัพของอำเภอจตุมาอย่างช้านานนะครับ เป็นนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าจัดจ้านนะครับ เป็นอดีต นะครับ ซึ่ง อยู่ในวงการขับเคลื่อนเรื่องฟุตบอลมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ท่านก็เลยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับน้องๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรตินะครับ และผมต้องการที่จะนำเสนอสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มาร่วมทำดีทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในส่วนของรายการฟุตบอลไทยคัพเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องของรางวัลเราเน้นเรื่องการพัฒนาคนพัฒนาเยาวชนมากกว่า นะครับ ก็ฝากไปยังพี่น้องที่อยู่ ทางกรุงเทพมหานคร พี่น้องที่อยู่ณโรงเรียนกีฬานะครับ นักกีฬาคนไหนนะครับ คน ไหนพี่น้องคนไหนที่พอที่จะมี ในส่วนของ โอกาสดีๆ ก็หยิบยื่นมาสู่ทีมนักฟุตบอลเยาวชนลูกๆหลานๆของตำบลป่าสังของเราเพื่อที่จะส่งเสริมเขาพัฒนาเขาสนับสนุนน้องๆให้ได้ทำดีได้ทำกิจกรรมดีๆและพัฒนาเยาวชนของตำบลเราต่อไปนะครับ ส่งเสริมกระบวนการพัฒนาคนแล้วก็กระบวนการพัฒนาชุมชนครับครับขอบคุณครับ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นครับ ฟ้าฝนกำลังมาลมแรงครับ หลังจากที่ ฝนไม่ได้ตกมาประมาณ1 เดือนแล้วครับ อากาศกำลังดี ดีหน่อยที่ฟ้าไม่ร้องครับ น้องๆก็ มีความสุขกับบรรยากาศแบบใหม่ในการซ้อมบอลครับ ครับฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ฝนไม่ได้ตกณตำบลป่าสังของเรามาประมาณ1 เดือนเต็มๆนะครับ ทุ่งนาก็เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง แต่วันนี้ ฝนได้ตกลงมาแล้วครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะตกหนักด้วยอาจจะได้ ยุติ การซ้อมไปก่อน หรือยังไงก็ไม่แน่ใจก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับ อากาศก็เย็นสบาย มีลมพัดมา อากาศถ่ายเทนะครับ นักฟุตบอลทุกคนสดชื่น เราแบ่งทีมเป็น2ทีมนะครับ ทีมสีส้มกับทีมสีน้ำเงิน ทีมสีน้ำเงินนี่ค่อนข้างที่จะมีนักเตะตัวหลักของตำบลป่าสังค่อนข้างเยอะนะครับ ทีมสีส้มเนี่ยนำทีมโดยท่านปลัดนุชิตสุวรรณธาดา แล้วก็มี ตัวนักเตะของตำบลเราเป็นหลักเหมือนกัน นะครับ บรรยากาศในช่วง แดดล่มลมตกนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เมฆฝน ค่อนข้างมากนะครับ อยู่ในช่วงท้ายๆครับฝนตกลงมาอีกรอบแล้ว บริเวณสนามหน้าโรงเรียนเก่าของเรานะครับ โรงเรียนร่องคำวิทยานุกูลเนี่ยก็เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับ สายฝนเริ่มโปรยปลายลงมานะครับ ให้ความหวังกับชาวนาให้ความชุ่มชื่นกับธรรมชาติ ถึงช่วงท้ายครับค่ำแล้วก็คงต้องกลับบ้านครับน้องๆก็แยกย้ายกัน เก็บข้าวของแต่ฝนก็ยังตกอยู่ วันนี้ทุกคนซ้อมด้วยสปิริตครับ ฝนตก มีโอกาสเป็นหวัด เปียกไปทั้งตัวแต่ก็ ยังตั้งใจซ้อม มีสาวๆมา ให้กำลังใจด้วยครับน้องฟองเบียร์ ขวัญใจของท่านปลัด วันนี้เตรียมน้ำแข็งน้ำดื่มมา แต่อากาศไม่ร้อนก็คงจะ เหลือเยอะ ก็เป็นที่น่าเสียดาย สำหรับการนำเสนอ ภาพรวมประมวลผลกิจกรรมการซ้อมในวันนี้ก็ คงนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากใครมีโอกาสได้รับชมและติดตามก็ ขอสวัสดีและขอกราบขอบพระคุณครับ